องถ้าพร้อมแล้วปล่อยตัวมาได้เลยนะคะส.สกุลทองจะอยู่ร่องน้ำที่1ค่ะศรีดอนแก้วจะอยู่ร่องน้ำที่2นะคะสลับนิดหน่อยนะคะจากการจับสลากค่ะ
สีดอนแก้วนะครับ เข้าไปที่จุดสตาร์ทนะครับตอนนี้ ส.สกุลทองนะครับ รีบๆหน่อยนะครับทั้งสองทีมนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะออกแล้วครับ เรือออกแล้ว
พี่บางวัดอย่าเพิ่งหลับเหลืออีก5คู่
เอาละครับยังขับเคี่ยวกันมายังคู่ขี้สูสีครับดูไม่ออกครับระยะห่างไกลยังขับเคี่ยวกันอยู่ครับตอนนี้ดูไม่ออกครับไม่ว่าจะเป็นนะครับร่องน้ำที่หนึ่ง
ส สกุลทอง
ร่องน้ำที่สองครับคู่โอครับ
ศรีดอนแก้วค่ะร่องน้ำที่1ส.สกุลทองนะคะมองเห็นแต่ไกลค่ะผ่านมาแล้วนะคะประมาณ80 เมตรค่ะยังตอบไม่ได้นะคะโอ้โห
ครับศรีสกุลทองครับศรีสกุลทองมาแล้วครับศรีสกุลทองเป๋มาครับเป๋มาครับลอกลูกขึ้นมาลอกลูกขึ้นมาลอกลูกขึ้นมาจับออกลอกลูกหรือเปล่าครับแต่เสียวอย่างเดียวศรีสกุลทอง
สีดอนแก้วค่ะสีดอนแก้ว
สอสกุลทอง
สีดอนแก้วมาดีเลยทีเดียวค่ะตีขึ้นมาตีคู่ขึ้นมาสำหรับส.สกุลทองไม่ยอมนะคะ
สอสกุลทอง
เอาละครับอีก30 เมตรสุดท้ายครับนำมาแล้วครับสีดอนแก้วครับกำลังจะเข้าเส้นชัยแล้วหนีออกมาหนีออกมาสีดอนแก้ว
สีดอนแก้วค่ะสีดอนแก้วส.สกุลทองค่ะอีกอึดใจเดียวเท่านั้นค่ะส.สกุลทอง
5 เมตรตอนนี้
ส. สกุลทอง
ขึ้นมาสอสกุลทอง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 ขึ้นมา
กำลังจะเข้าเส้นชั้ย
สีดอนแก วโอ้โห
ต้องยากแล้วครับตอนนี้
เข้าเส้นชัยแบบสวยงามครับโอ้โห
เข้าเส้นชัยนะครับ แต่ล่ม
โอ้โหก็
ป้าป๋าอย่าเพิ่งออกจากเรือนะคะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
มาดูเรือกันครับ ไปเอาห่วงยางให้หน่อยห่วงยาง
โอ
นั่น้กู้ชีพ
น่ารักมากภาพนี้เราเก็บภาพไว้ได้
กู้ชีพกู้ชีพ
เมื่อสักครู่นะคะปลายเรือเข้าเส้นชัยแล้วถึงจะ ลง
ก็แพ้เหมือนเดิมนะครับแพ้นะครับ ก็เอา
ท้ายยังไม่พ้นนะคะ
ครับเอาห่วงยางไปให้กันด้วยครับเอาห่วงยาง โยนห่วงยางไปเลยครับ
ห่วงยางค่ะห่วงยางค่ะโยนค่ะโยนค่ะ
เพราะว่า เราพายเรือเราก็เหนื่อยแล้วครับอาจจะเป็นตะคริวได้นะครับ
ค่ะเกาะเสาเรือไว้เลยป้าป๋า
ครับ ครับสีดอนแก้วก็ไปชิงชนะเลิศกับเทพสำราญครับ
ค่ะสำหรับกติกาการเข้าเส้นชัยนะคะจะต้องผ่าน จุดเส้นชัยทั้งหัวและท้ายนะคะแบบ 100% ถ้ามีส่วนหนึ่งส่วนใดที่เป็นช่วงท้ายนะคะล่มหรือพลิกก่อน
ดูนะครับเช็คจำนวนฝีพายด้วยยังครบ7คนหรือเปล่าครับ เบิ้งเอากันนะครับนับเอาหมูนั่นครับ
เช็คด้วยค่ะเช็คยอดด้วยค่ะ
นับเอาเพื่อนด้วย
ขอแสดงความยินดีนะคะสำหรับสีดอนแก้วที่ผ่านเข้ารอบและขอชื่นชมค่ะฝีพายจากส.สกุลทองนะคะ มาดปีนี้
โอ้โห
สีดอนแก้วคือมาคักมาแน่แท้ค่ะ
มาแรงครับมาแรงครับแซงทางโค้งครับ
ครับ
สมเพลินไปต่อเรือมาอยู่ดอกแล้วค่ะเนาะ
โอ้โห
สีดอนแก้วนี่เป็น
เสียโลเสียโล
ม้ามืดจริงๆนะครับม้ามืดจริงๆสำหรับรายการนี้นะครับปีนี้ก็เป็นปีของ
ปีนี้ครับทั้งเกพระเครื่องก็เรือล่ม
สีดอนแก้ว เรือล่ม
สอสกุลทองก็เรือล่ม
เรือล่ม
เรือล่มในหนองเงินทอนจะไปไหน
นี่พ่อเขามาเฮียลมประจอด
ครับล่มตอนเข้าเส้นชัยพอดีครับ
ลม จริงๆแล้วนี่เข้าก่อนนะเนี่ย
เอากันครับขึ้นเรือครับก็ขอบคุณนะครับ
เอาใหม่ครับ
ทางเจ้าท่านะครับ
เจ้าท่านะคะ
สอสกุลทองเอาใหม่เอาใหม่
ที่ที่มาช่วยนะครับ ก็ช่วยได้ทันท่วงทีครับปีที่ผ่านมากว่าเรือจะมาถึงนะครับ ครับ
ครับก็ได้แล้วครับตอนนี้4ทีม
ก็ต้องเสียเวลาครับต้องรอให้เซิร์กเรืออีกแล้วครับ ต้องเซิร์กเรือก่อนถึงจะเป็นรอบ
เสื้อ ดีครับ
ชิง ที่3ประเภทหญิงครับคุณหมอมรกตครับ
ครับเสื้อดูหลายเด้อ
เสื้อให้เสื้อขาดครับ
เอา
เอาโทรหาครูโอดู
นี่ดี
โอ้เสียงโทร